ไปติดตามข่าวกันต่อค่ะทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะชื่นชมผลการดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ค่ะทางกระทรวงมหาดไทยความสุขสร้างได้ด้วยใจอาสาวัดประชารัฐสร้างสุขค่ะ นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นประธานเปิดโครงการหนึ่งร้อยสามสิบปีกระทรวงมหาดไทยความสุขสร้างได้ด้วยใจอาสาจังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพุทธอารยเกษตรมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ ขออภัยค่ะจากผลการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนภารกิจตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมค่ะหลังจากรับชมผลการดำเนินโครงการผ่านวิดีทัศน์และรับฟังคำกล่าวรายงานโดยนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้บรรยายถึงความสำคัญของโครงการรวมไปถึงผลการดำเนินงานตามเป้าหมายของโครงการค่ะจากนั้นก็ได้มีการมอบเมล็ดพันธุ์ให้กับในอำเภอ ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อนำไปขยายผลและต่อยอดให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะแล้วก็ยังทำพิธีเปิดป้ายศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาพุทธอารยเกษตรมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในบ่อปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวค่ะแล้วก็ยังเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้จุดต่างๆรวมถึงการนำเสนอผลสำเร็จของประชาชนที่ได้จากการเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนพื้นที่อื่นๆต่อยอดเป็นอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะเช่นการเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองการเลี้ยงไข่ไก่พันธุ์ดีเป็นต้นค่ะ
ทางด้านนายสุเทพมณีโชตินะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่า ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาพุทธอารยเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏขออภัยค่ะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น เป็นศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล โดยใช้พื้นที่ภายในมหาวิทยาลัย เป็นฐานการพัฒนา ส่งต่อให้พื้นที่โครงการ เป็นแหล่งผลิตอาหาร ป้อนโรงครัวทำอาหาร ถวายพระสงฆ์ นิสิตนักศึกษา นอกจากนี้ภายในศูนย์เรียนรู้นะคะ ยังมีฐานการเรียนรู้ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ถือเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของวัด ประชาชนและรัฐบาล ให้ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน ตามวัตถุประสงค์ ตามแนวคิด ความสุขสร้างได้ด้วยใจอาสา วัดประชารัฐสร้างสุข วิถีพุทธอารยเกษตรค่ะ